โอบเลยเล่นอย่างเดียว
เพราะว่านัดชิงสองคนนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ไง
อ๋อสแตมก็ไม่ได้ลงหรอ
สแตมก็จะลงอยู่แต่ว่าสแตมมันไม่มีมือชูไง เอิญบอกให้ดูลูกเก็บแม่เก็บไว้
มา มันจะได้ดูเล่นได้ว่าเราจะเล่นแบบไหนรูปแบบไหนลูก ถ้าลูกมาแบบนี้เราจะเล่นยังไงเอ้า
เห็นไหม นั่นเห็นไหมเขาบังไม่ฟาวนั่นนี่
อ่า
ไม่ฟาวนั่นเห็นไหม
เพื่อนจะเล่นแบบไหน
เอาไหมลูกเอาไหมถอยถอยถอย ถอยเน็ตถอย ไม่ฟาวแล้วเห็นไหมเขาอยู่ข้างหลังนะเห็นไหม เห็นไหมเขากล้าบัง เน็ตเรียกเน็ต
อุ้ย
โอ้โหเร็ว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 โอ้ย
ช้ากว่าไออันเนี้ยไอเบอร์
ให้ยิง
34เล่นกาก
พ่อก็นั่งอยู่นี่
ไม่หมายถึงเนี่ย
จะไปว่าเขาลูก
34 ไม่
อย่าไปว่าตัวเองเขา
จะไปว่า
34
ก็ว่าตัวเองกากเหมือนกันแหละ
เดี๋ยวเขาว่าตัวเองเหมือนกันนะ
แล้วไม่ได้หมายถึงกากนะ
ใหญ่แต่กากเดี๋ยวเขาว่าดูแต่ตั้นโอ้ย
เอิ้นหมายถึงว่า 34อ่ะ ฟาวหมายถึง34อ่ะวิ่งช้ากว่าหนึ่ง
เก็บบ่ล่ะ ดูลูกอย่าไปพูดดูถูกคนอื่น
ก็เอิ้นเห็นเขาวิ่ง
มันเข้านี่มันเข้านี่
แม่ตัดออกเลย
เอาอันนั้นกล้องอะไรกล้องเอิญ
วีโว
สวยให้เยี่ยมยิงโอ้ย ใช้สวยล็อกปึ๊บยิงเลยตั้น
ใช่
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ครับดู
เราต้องดูรูปเกมว่าเราจะมาแบบนี้เราจะเล่นแบบไหนแก้ไขยังไงใช่ไหม
สวยให้ไหม ให้ไหม ถ้าเรา จะบังเราต้องบังให้ชัดเจนเราไม่ใช่ว่า ยืนอยู่หลวมๆให้เขาแย่งได้ลูก เหมือนลูกอยู่ตรงเส้นตรงนั้นนะเอิ้นช้าเห็นไหม แถมเอิ้นยังบังไม่ดีมันก็เลยโดนแย่ง
เนท
ยิงเลย โอ้ยหลบ เหมือนเอิ้นเลยหลบลูกเนี้ย
อ่ะ
เอิ้นหลบไหมล่ะ
โอบเหมือนโอบเลย
เอิ้นก็หลบไม่ใช่เหรอ
เอิ้นก็หลบ
มันไม่ได้หลบ
แม่ก็เห็นอยู่เอิ้นหลบ
มันไม่ได้หลบนะ ไม่มีหลบเลย
ไม่มี
โอบนุ่นสแตมมันเปิดสแตมมันเตะแบบเตะขึ้นหน้าไงเปิดอะไรนะ ศาสตร์เล่นศาสตร์อะ ศาสตร์เล่นๆ
ดูพูดให้มันเข้ามือ
บอลมันเลยโอบไปแต่โอบมันหลบ ไม่อยู่อย่างนี้
สวยแย่งแย่งแย่งได้แล้วยิงเลยตัน
ได้ ได้
โอ้ยตันโอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ยนึกว่าจะได้ เงินพอโก้อีกแล้วลูกเนี้ย เน็ตเห็นน้องไหมลูกเห็นไหม
เน็ต ซัด
สั่นเลยสั่นเลยสั่นเลย
เรียบร้อยโอ้ยทำสวยหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอาไหมเอาไหมน้องรออยู่น้องรออยู่
ดีแล้วลูกดีแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ย สามคน
ไปตบมา
สวยมาก
โอ้โห โอ้โหโหดไปลูกนี้
เล่นไว้ใช้เล่น
เปรียบเทียบ
มันเปรียบเลยตัวเอง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
แข็งแรง
โอ้ใช่ไม่กลัว
ต้องกล้าเล่นลูก
โอ้ย
ตามไปลูกตามไป
ไปเบาไป
ได้แล้ว
โอ้ยลูกตา
วาย ตัน
ตัดโอ้เก่งมากเก่งมาก
ตันมันบังไม่กลัวนั่นเห็นไหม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 มันไม่กลัวนั่นน่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดเออ เออ
โอ้ให้ส่ง
โอ้ย
ลุกลุกลุก
ได้เยอะ
มันไม่กลัวนั่นเลยตันดูดิ
เออ
เฮ้ย
โอ้ยตกใกล้เกิน
เฮ้ยโอ้
เฮ้ ย
ระวัง
ไม่ทำ
พ่ออ่ะต้องเสียอะไรเนี่ย
เฮ้ยเขาจะยิงไง เขาวิ่งใส่บอลไม่กลัว ชื่ออะไรนะ ตัวถังอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ไหน
ชื่ออะไร
เจียนบอก
อ้วนๆ
เจียน
วอเตอร์
นิ้วไม่ต้องยืดนะลูกพัตเตอร์
พอตเตอร์
สวย
โลกนี้ครับเน็ตเน็ตได้ไม่ได้หน่อยหนึ่งเข้าเลย ทำไมไม่เอาเจียนมาลง
ยังไงเจนเนี่ยเขาอยู่แบ็ค
ปกติผมเล่นกลางกับซ้ายขวาแล้วก็ไม่ เนย เน็ต
ไปซ้อมยิง ใบไผ่ซ้อมยิงอ่ะ ส่งให้ใบไผ่เยอะๆลูก
ถ้าไปผ่ายยิงเข้าที่ไหนอาทิตย์ก็ได้ตั้ง100 โบแน่
เตะบอลทำไมไม่โด่งเลยวันนี้
ขามันไม่มีแรงเหรอ
ฮะ มันไม่ขึ้น
เอ้า
เตะไปนานๆมันเริ่มไม่ขึ้นแล้ว
เตะใต้บอลนี่ลูกอย่าไปเตะตรงกลางนะเตะตรงกลางมันก็ไม่ขึ้นดิ
ตั้งใจเตะหน่อยดิ ถ้าเตะไม่โด่งมันโดนเขาเนี่ยเขาบุกเลยนะเตะโด่งทันทีเลยนะ
ขนาดมันไม่เท่ากัน
เขาก็ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยเราต้องเตะเฉียงไว้นู่นน่ะ
พ่อดูดิยุงกัด
เตะเฉียงระหว่างใบไผ่กับเมง
แม่ ยุงกัด
อืม อย่าไปเกานะเดี๋ยวมันจะ
สวย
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 สองคนสองคนให้
เด็ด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 
โอ้ยระวัง
นิดเดียวลูกนิดเดียว
มันก็เล่นอยู
พลิกมาพลิกมาพลิกมา
่
สวยโอ้เน้นบังบอลเห็นไหมโอ้
ใช่
ให้ใช่ใช่โอ้โหให้ใช่
สวยมาก
ไตตันโอ้ย
เออเออไม่สู้ใจไม่ได้ยังหลบเนี่ย
สวย
หน่อยลูกนี่
เจอันเจอันเจอัน
ดี เยี่ยมเอาตันตันตัน
ได้ได้
โอ้ย
ทำไมไม่เด็กคนนั้นมันเขาเจอ
ได้แล้วดันตันตันมาตันตันมา ฮะดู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 บอลหน่อยลูก
ดูอะไร
ดูบอลนิ่งๆหน่อยลูกนิ่งๆหน่อย
เขามีปานดำ
โอ้โหเข้าเหรอ
มีสมาธิหน่อยเอ้า
โอ้โห
เขายิงเข้าเลย
เป็นข้อง
บา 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 เล่นกับเด็ก X S X X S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  ตาที่เราเจอกับจตุรเทพเราแพ้
เราไม่เคยแพ้
ไม่หมายถึงยู8รอบแรกที่
ชนะ3-0
เรามีโอกาสยิงเยอะมากแต่ว่ายิงไม่เข้า
ครับ
สวย
โอ้โห
เขาอายุ10ลง
ดูดิไททันมันดึงบอล สวย โอ้โห ใช่จัดการใช่
อายุ10
เห็นไหมนี่เน็ตว่างเลยดิ
ไปได้ลูก รอสามลูกรอสาม
นี่เห็นไหมเด็กมีแต่จะก้มดูอย่างเดียวก้มยิงเห็นไหมจริงๆส่งมาให้เลยเมื่อกี้นี่
รอสามนะลูกรอสามนะ แต่มันยิงอีกแล้ว
เราไม่ต้องขอกำแพงเราก็ส่งให้เพื่อนได้เลย เรียบร้อยโอ้ย
โอ้ ย
เดี๋ยวนี้เร็วเร็วเร็ว
ส่งให้เลยส่งให้เลยส่งให้เลยลูกส่งให้เลยนั่นแหละดี
ไม่อันกลัว
โอ้ยจะกลัวอะไร
อันกลัวมันโดนท้องกันอีกไงเดี๋ยวมันหายใจไม่ออก
ดี
โอ้ยมันก็เป็นธรรมดาลูกก็
สวยลูกสวยสวยดีแล้วดีแล้ว
อัดอย่างนั้นเลยเหรอ
ติดไว้ติดไว้
เอิญก็เคย
น้องนี่ฉลาด
ฉลาดเว้ยเห็นไหมเอิญ
เอิญก็เคยทำ
โอเค
โอ้ตอนอยู่ WC เอิญก็ทำบ่อย
เขาทำแรงนะลูกเขาทำแข็งแรง
แล้วโอเคถ้างั้นดีมาก
ยิ่งเตะอัดเลยด้วยซ้ำอ่ะ
ให้ใช่
สวยมาก
โอ้ย
น้องบอกอยากตีลังกา <laughs> ใช้ไม่เปิดโดดมันให้ใช่ไหม
อ่า
ใส่ ว้าย
โอ้ยวิ่งใส่กันแบบ
เราไม่ต้องขาร้อน
ใช่ใช่ใช่สวยสวยใช่
เน็ตเร็ว
โอ้ย
โร เบโต
ใจนั่น
วิ่งเป็นวิ่งไป
โรเบโตขาร้อน แม่ไปแย่โรเบโตขาร้อน
แล้วดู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 ลูกมีสมาธิหน่อยเร็ว ตั้งสติตั้งสติ
ตูม
ให้แม่จูนให้ไหม
ดีร่วม เอินมานี่หน่อยเอินมานี่หน่อย
แล้วก็ว่าเอิ้นเป็นไอ้นี่นะลูกนะ
ออทิสติกเหรอ
ออทิสติก
เห็นไททันไหม
ไปอยู่กับออทิสติกลูก
เห็นไหมเห็นไททันไหมเห็นไททันไหมให้
ออทิสติกมันเจ็บจากความเจ็บไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยขยับออกขยับเอาแล้ว
ในอะไรใส่ติดกัน
มันอยู่ไม่นิ่งแบบนี้ไงลูก
ใช่ไอ้
ตันตัน โอ้โห
สวย เขาสิไงเวลาอีกหลายคน
นิ่งนิ่ง
โอ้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 
ใจเขาก็ขอไงไม่รู้เขาจะเอา90
สวย
เยอะ
มอง
หรือว่าสู้ได้หรือว่า
ตันมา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 
มองเตะมอง
ตันตันตันจับบอลออกก่อนโอ้ยเฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ยมันฉลับลูกมันฉลับ คนที่ได้หนุนเนสหนุนไอ้เนยหนุนเป็นคนได้ทำแต้มหนุน
เนย ได้ให้มองแล้วทีเนี้ย
อันนี้เขาฉลับเข้า ต้องให้คะแนนโน่น ไม่ใช่หม่งเข้าตัวเองลูกเป็นลูกฉลับเข้า
โซมาโซ แต่มันชอบแบบชอบปล่อยให้บอลมันขึ้นไปแล้วก็ ปัดลงมา
สวย
เนยเนสอะไร ใช่ครับโลกใช่เบียดลูกยู8ไม่ได้ครับ ต่อไปจะเป็นการทุ่มของอาหน่อย อ๋อละโรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสส่งให้ไททันไททัน
เอาโอบลงมาแล้วนี่
โรเบโตไอ้ชัย
โอบจะได้บอลไหมเอา
ชัยเตะ
เร็วโอบเร็ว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 
โอ้เอาดิออกไล่ต่อเล่น
สวยสวย
ไล่เลยนะลูกไล่เลย ใช่เห็นโอบไหมใช่
ใช้โอบเล่นโอบ
โอบ
โอ้ไม่จะหลบบอล
ใช้ใจลูก
ไปพูดไปพูดเพื่อน
สวยใจเน็ต
ใช่
เน็ต
จะ
ไม่แทงลูกเนี้ย
ไป
ไททันไททั
โอ้โหไททันเลย
น
ไททันมันกล้าเบียดไม่ได้
ไม่ดูเลย
ดูสิทำไมจะไม่ดู
โอ้ยอีซ้ายสองลูก
แล้วเดี๋ยว ซิปกูละผมว่าซิปกู ยังครับ เก้ามีแต่แปด เก้าอยู่คนเดียว
ให้ลงสองคน
น่าจะ
ให้ลงสองคน
เพราะถ้าแปดเขาสู้เราไม่ได้เลย
ก็ไม่ลง
ไม่ได้เลย
ดูดี
ดีแล้วเราได้ประสบการณ์
ไม่อยากชุดมา
ไม่ใช่ของเราลูก
ของทีมอะไรอะทีมอะไร
ไม่รู้ของเขา
เขาจะรวมคนเตะบอล
โอ้ยน่าจะฉีดที่หนึ่งโก
รวมคนที่อยากเตะ
ดูน้องดูน้องลูกดูน้องเชียร์น้องลูก
โอ้ยเน็ต
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมลูกไหม
ประกบดูเขาจะทุ่มให้กันนะลูก
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
มาประกบเร็วประกบเร็ว
ประกบเร็ว
นั่นแหละแย่งเลยแย่งเลยแย่งเลยได้แล้วได้แล้วยิงเลยยิง
โอ้ย
ชอบและเพลงชอบ
ไปเร็ว
นิดเดียว
ดีแล้วดีแล้ว
แม่เพลงชาติและเพลงชาติ
ดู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 
เพลงชาติ
หันมาโอบขยับมาโอบขยับมา
สัญลักษณ์ของความเป็นไทยใช่ไหม
โอบเรียก
วับโอ้
โอ้ยสวยลูกสวย
ใจยืนตรงเคารพธงชาติ ความภาคภูมิใจ
เน็ตหลังเน็ตหลัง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  ถอยมาถอยมา
เป็นสมาธิสั้นนะลูกตั้งใจตั้งใจยิงยิงนิ่งๆ
สวยโอ๊บโอ๊บ
โอ้ย หลุดอีกแล้ว
เอา
สวย
ไปแล้วเอาไล่มาไล่มาไล่มา
มาแล้วไล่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 เลย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ถ้าโอมันออกมาด่า
สวยเน็ต
เรียกบอลเรียกบอล
เน็ตขยับมาดิ
ใช่
มาดิ
เน็ตยิงเน็ต
เห็นไหมเห็นเพื่อนไหมยิงเลย
ยิง
เห็นชัยข้างหลังชัยข้างหลัง
ใช่
ขยับเลยถอยแล้วลูก
เน็ตยิง
เร็วเร็ว
ยิง
โอ้ย
เห็นชัยไหมลูกเห็นชัยไหมชัย
สวย
ยิงเลยชัย
เน็ตรีบบอลดิ เน็ตรีบดิ
ยิง
เฮ้ย
ใครยิงใครยิงไททันยิงเหรอไททันยิงไททันยิง
โอ้ย
ไททันยิงไททันยิง
ไททันยิง
เอาโอบก็บอกว่าโอบ
คนละร้อย
สิบได้บุญละลอยบ่เนาะป่านนี้เนาะ
มันยิงมันโดนทั้งสองคน
โดนสองคนโดนสองคนเหรอ
โดนสองคน
เหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่ง
ละร้อย